สมมติว่าตังเนี่ยเป็นแบบนี้ มันไม่มา
อืม
แมวมันแอบไปแล้วเดี๋ยวลองวางให้ดูวางให้ดู เฮ้ย แมวมันแอบเอาตังไปแล้วสวัสดีค่ะคุณนกเล็กค่ะ
จะค่ะหนึ่งจะค่ะ
โอ้โหตังเหรียญเยอะแยะเลยนะถูกใจ
เอามาจากแม่
อ้าวเอาของแม่มาเหรอเวลาเศษตังมันเหลือเนาะเนี่ยก็ใส่กระปุกไว้ทีเนี้ยอยากให้ถูกใจเนี่ย มีกระปุกหยอดใช่ไหม นี่มีของมัน
เดี๋ยวเรามาแกะแมวกัน
นี่มันเป็นแมวใช่เอาไว้เหมือนเป็นออมสินหรือเปล่าไม่แน่ใจมันเหมือนแบบทับดูจากรูปกล่องแล้วมันก็เป็นอย่างนี้อ้าวแกะซะแล้วถูกใจดูรูปหน้ากล่องสิเนี่ยก็เป็นแบบเหมือนแมวแอบแอบ มาเก็บตังค์ฮะ
แอบตั้งคน
แอบเอาตังค์คนลองแกะเลยแล้วกัน
แอบตั้งคน
เดี๋ยวขอให้ดูด้านข้างกล่องก่อนมันก็จะเป็นแบบนี้ ฝั่งนี้ก่อนสิลูกด้านนี้อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ส่วนด้านข้างเขาก็จะมีคำอธิบายด้วยนี่นะวางตังลงไปแมวจะโผล่ออกมานี่มาแกะกันเลย ใจร้อนจริงๆถูกใจเนี่ย
หนูก็อยากใจร้อนนะไม่ให้หนูใจ
ต้องใจเย็นสิลูก
นี่
เนี่ยเอามาหยิบออกมาสิ
ว้าว
ว้าวอ๋อ
ว้า ว
ในนี้ก็จะมีคู่มือให้ด้วยนะ เนี่ย
ไม่เห็นมีลูกแมวเลยอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวสินี่ก็จะเป็นคู่มือบอกนี่เขาบอกว่าจะต้องใส่ถ่านด้วยนะคะ มันเป็น ภาษาจีนอะอ่านไม่ออกหรอกแต่เดาๆจากภาพได้นะคะ
โอ้นี่ไงแมว
มีรูป
แม่อยู่นี่กล่อง
ฝั่งนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ
แม่จ๋านี่ไงกล่องแมว
ให้ใส่ถ่านจะถูกใจอย่าไปงัดมันสิเดี๋ยวมันพังเดี๋ยวมันเสียมา เดี๋ยว
แม่มันอยู่ในนี้
มา ไหนเดี๋ยวแม่ใส่ลองใส่ถ่านก่อนตรงตูดมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ
ตูด
แกะออกมาจะเป็นแบบนี้ นี่ ด้านข้างด้านบน แล้วก็นี่ด้านข้างอีกข้างหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นกล่องเสียง มาเดี๋ยวก่อนแม่เอา
มาลม
เดี๋ยวอ๋อนี่มันอ่ะ เดี๋ยวปิดไว้ก่อน ลองซิลอง
แมว เอาตังใส่
วางทีละอันวางทีละอัน แอบ วางตรงนี้วางตรงนี้
ฮะ
วางตรงนี้ สมมติว่าตังเนี่ยเป็นแบบนี้ มันไม่มา
อืม
<laughs> แมวมันแอบไปแล้วเดี๋ยวลองวางให้ดูวางให้ดู ไหม <laughs> แมวมันแอบเอาตังค์ไปแล้วอะ
อยากลองเอาตังนี้ดู
ตังค์นี้ดูเหรอแบงค์พันเหรอแบงค์เหรอเอ้ยไม่ใช่แบงค์ แบงค์20บอกแบงค์พัน แบงค์20เหรอมันได้เหรอแบงค์20นี่มันต้องพับเล็กๆหน่อยอะมันถ้ามัน ลองดูใหญ่ๆ ลองดู เอาไหม ไม่ได้เอามามันน่าจะเป็นเฉพาะตังเหรียญนะ ฮะ แม่น่ารักจริงๆเลยอะ
ลองกด
ลองแบงค์อีกทีหนึ่ง เอากดหลอกมันไม่เอาตังวางกดหลอกมัน ไม่มีแหวโดนหลอก อันนี้ลองดูนะ ไม่รู้มันจะได้ปะ ไม่ได้มันไม่เอาเพราะว่ามันเป็นรอยพับมันเบา อ่ะกด เอาไหมอุ๊ย <laughs> ตกใจอะไรถูกใจ
มันจะกระจาย
แม่อุ๊ยแม่อุ๊ยเนี่ยหมายถึงว่าคือระวังข้างนอกเกินไปเราต้องวางในไหนนี้หน่อยเนี่ยให้วางตรงก้างปลามันจะพอดี เนี่ย นี่ มันเป็นกระปุกออมสินน่ะถูกใจ
จุกใจ
เนี่ยวางไกลไปหน่อยหนึ่งถูกใจต้องกดมาอีกนี่อีกรอบนึงมันต้องวางเข้าไปในนั้นจ้ะ
จุ กใจ แม่จ๋าเมื่อกี้หนูจุกใจ
เหรออ่ะกดอีกที หนูต้องวางเข้าไปในหน่อย เนี่ยแหม เอาเหรียญ5บ้างเหรียญ 5นั่นแหละเหรียญ5วาง
ท่านี้นะ โคตัง
ต่อไปเหรียญ10เหรียญ10 บาท
สีนี้
อันนี้ไม่ใช่เหรียญ10 บาทเหรียญ10 บาทที่มันจะมีสีเหลืองๆตรงกลางอ่ะ หาดูซิ นั่นแหละเหรียญ10 บาทเมื่อกี้ อุ๊ย ไม่ได้เลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ได้ไหม ไม่ได้เลยเอาใหม่เอาใหม่กดใหม่อีกทีนึง ไม่ต้องเขี่ยสิลูกถ้าเขี่ยแล้วมันก็จะเป็น ลงละ
จุกใจเมื่อกี้
เมื่อกี้เหรียญ10ไปแล้วนี่มีเหรียญบาทไหม ไม่มีเหรียญบาทเลยมีแต่เหรียญ5กับเหรียญ เอ๊ะ เดี๋ยวแม่จะมีนะ แม่มีเหรียญ1 บาทถูกใจ วางปึ๊บ นี่เหรียญ1 บาทอ่ะต่อไปเอาเหรียญ5บ้างเหรียญ5
ขอดูแมวหน่อย
ขอดูแมวโอเคไหนเหรียญ 5สิเอาเหรียญ5วาง
ขอดู นี่นะ
จ้านั่นแหละเหรียญ5ไม่หนูต้องวางตรงใกล้ๆตรงนี้ก่อนแล้วค่อยกด นี่ ต้องวางก่อนแล้วค่อยกดเอาเหรียญ10เหรียญ10เหรียญ10มันจะมีเหลืองๆอยู่ตรงกลาง เดี๋ยววางก่อนนั่นแหละ
แมวน่ารักจัง
เหรอ
โอ๊ย
แมวน่ารักไหมลูก
ตกใจ
ตกใจเหรอตกใจทำไมอ่ะ เหรียญอันนี้เหรียญอะไร อันนี้เหรียญอะไรเหรียญ10ใช่เหรียญ10
โอ๊ยแมวจ๋า
<laughs> ไม่ใช่หนูต้องวางตรงนี้ก่อนวางตรงนี้ก่อนแล้วค่อยกดเงี้ยนะเนี่ยแล้วมันก็จะหยิบได้แต่ถ้าเกิดหนูวางเหลื่อมไปมัน เอาใหม่ เหรียญ5เหรียญ5นี่หมายถึง5อะไร
หนูอยากเอาเหรียญ
5 บาท
อยากเอาเหรียญอย่างเหลือง
นี่ไง5 บาทกด เบาๆสิลูกกดแรงแล้วมันก็จะ เหรียญมันจะเลื่อน ดูไหมสังเกตแมวแมวน่ารักไหมเอาเหรียญ10 บาท
บาท
10 บาท
บาทนี้นะ
เนี่ย10ไงเหรียญ10ไงลูก
10
เหรียญ10มันจะมีเหลืองๆตรงกลางวางดีๆก่อนวางดีๆก่อนแล้วค่อยกดวางดีๆมันยังวางไม่ดีวางให้มันตรงล็อกนี่วางงี้ แม่บอกอย่าเพิ่งกด เอามาเหรียญ5 บาทเหรียญ5 บาท
จุกใจจุกใจจุกใจ อุ้มเหม็นหู
เหม็นหูใคร
หูแม่
แล้วดมหูแม่ตั้งแต่เมื่อไหร่แม่สิต้องบอกว่าเหม็นหูหนูเอาหูมาให้แม่ดมเมื่อกี้ เอามา ไหนเอาเหรียญอันนี้เหรียญอะไร อันนี้เหรียญอะไรตอบแม่ก่อน เหรียญ5เหรียญ5 บาทบอกสิ
เมื่อยพอจากโรงเรียนอ่ะ
อะไร พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย วางก่อนแล้วค่อยกดวางให้มันตรงล็อกก่อน
โอ้ยเมื่อยพอจากโรงเรียนมา หัวทิ่ม
นี่นะถูกใจเนี่ยเวลาหนูวางดู วางหนูดูก่อนวางตรงนี้ก่อนแล้วค่อยกดตรงนี้ เนี่ย น่ารักจังเลย
อยากดู
เดี๋ยวเอ้า สวัสดีแมวเดี๋ยวแมวขึ้นมาแล้วหนูก็บอกฮัลโหลได้ไหม อ้าวอันนี้เหรียญ5 บาท วางอ้าวกด
ฮัลโหล ฮัลโหล เอามานะตังของฉัน
Hello cat มามันเป็นออมสินไงลูก
เฮ้ยแมวเขียวไว้
เนี่ยถ้าเกิดว่า อ้าว บอกเลยยื่นแขนมา ถ้าหนูอยากจะเอาตังค์ ออกอ่ะ เดี๋ยวหนูกดปิดตรงนี้ก่อนหรืออยากจะเอาตังค์ออกหนูก็กดเลื่อนตรงนี้ นี่ นี่ตังค์ก็ไหลออกมานี่ นี่ ออกมาแล้วเนี่ยเห็นไหมมันเป็นกระปุกออมสินนั่นเองนะจ๊ะ
หนูอยากเอาไปใช้อ่ะ
หนูก็เอาไว้เดี๋ยวแม่เอาไว้ให้หนูออมเงินดีไหมดีไหม การออมดีไหมลูกดีเนาะ
หนู มีสิทธิภาพหนูเคยดูในคนละคัส
จ้า <laughs> ออมอย่างมีประสิทธิภาพใช่ ถ้าเราออมเงินจะทำไม
มีสิทธิภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราออมเงินเราก็จะได้มีเงินใช้เยอะๆใช่ไหม
เอากันน่ะ
อ่ะโอเค อย่าลืมออมเงินกันนะคะงั้นวันนี้ไปก่อน
อย่าลืมกดติดตามนะนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะเด็กๆเงินเหลืออย่าลืมออมเงินด้วยนะจ๊ะ
บ๊ายบาย